สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมัจฉาพาเพลินอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูห่อหมกปลาช่อนหรือว่าปลาข่อภาษาบ้านเฮานั่นล่ะ ไปติดตามนำกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมทั้งเบิดของการเฮ็ดห่อหมกปลาช่อนเด้อค่ะ ก็จะมีปลาช่อน ปลาช่อนนี่ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ล้างน้ำเกลือ 2-3 น้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาใส่ตะกร้าไว้ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็พริกแกงค่ะ พริกแกงนี่ก็บ่ได้ตำเองค่ะ เป็นพริกแกงซื้อมา อันนี้ก็เป็นกะหล่ำปลีลวกค่ะ ไข่ไก่ ใบโหระพา พริกแดงซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอย อันนี้ก็เป็นกะทิค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำที่เหลือจากกินหมูกระทะกับลูกค่ะ เดี๋ยวเอามาลวกใส่ก้นกระทง แล้วก็โหระพา แต่บางคนก็สิเป็นใบยอใบหยัง อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ ตามความสะดวกเลย
Okay.
เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไป ถ้าผู้ใดอยากให้มันหอมๆ สิตำกระชายเพิ่มก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ตำเพิ่ม แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ กะทินี่จะค่อยๆใส่เด้อค่ะ ค่อยๆใส่ ไข่ไก่ ถ้าเกิดผู้ใดมีไข่เบอร์ใหญ่ๆก็อาจจะใส่สองฟอง แต่ว่าอันนี้มันเบอร์น้อยค่ะ ใส่สามฟอง แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ผู้ใดสิใส่มือขยำขยำก็ได้คือกันเด้อค่ะ เฮ็ดบ่เก่งนะคะ คนที่เบิ่งอยู่นี่อาจจะเฮ็ดเก่งกว่าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นตาน่ากินบ่ค่ะ เติมกะทิ เดี๋ยวเฮาสิปรุงรสค่ะ ใส่เกลือ น้ำตาลค่ะ อันนี้ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำตาลทรายก็ได้เด้อค่ะ อยู่นี่ได้น้ำตาลมะพร้าวมา ตัดน้ำตาลนิดหน่อย ใส่รสดีนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อค่ะ แล้วแต่ อันนี้ก็สิใส่นิดๆหน่อยๆ ใส่เพื่อเป็นการชูรสขึ้นมาอีกนิดนึง ไผบ่กินผงชูรสก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวขอเติมเกลืออีกนิดหน่อยค่ะ เติมเกลือ เติมน้ำตาลอีกอย่างละนิดหน่อย แล้วก็ชิมรสอีก โอเค คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วบัดนี้ก็เดี๋ยวใส่ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนนี่สะเด็ดน้ำแล้ว เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะว่ามันสิหน้าตาออกมาเป็นจั่งใด มันสิคือจั่งที่เพิ่นเฮ็ดบ่ เพราะว่าเป็นเมนูที่บ่ค่อยได้เฮ็ดค่ะ ส่วนมากก็สิเฮ็ดต้ม เฮ็ดแกง เฮ็ดป่น เฮ็ดปลาเค็ม ปลาแห้งไปจั่งซั้น พักไว้จักหน่อย เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกระทง เตรียมนึ่งกันค่ะ กระทงที่เฮ็ดจากใบตอง ที่จริงใบตองนี่ก็ผู้ใดสิเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมหรือเฮ็ดเป็นวงกลมก็ได้ อันนี้เฮ็ดเป็นวงกลม เอาถ้วยอยู่บ้านมาคว่ำมางุ้ม แล้วก็เอามีดตัดเลยค่ะ เฮ็ดให้มันเป็นวงกลม เดี๋ยวสิเย็บกระทงสี่มุม อันนี้คือใส่สองใบค่ะ เอามาประกบกัน เฮ็ดแบบง่ายๆเลย อันนี้ใส่แม็กเด้อค่ะ ผู้ใดสิใส่ไม้กัด ไม้จิ้มฟันมากัดไว้ก็ได้ อันนี้เฮ็ดกินง่ายๆแบบบ้านๆค่ะ บ่ได้พิถีพิถันสวยงามอิหยัง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็สิมาตักผักรองพื้นค่ะ กะหล่ำปลีลวกก่อนค่ะ ก็ตามด้วยโหระพา แล้วก็เอาปลาช่อนที่เราผสมไว้ค่ะ อันนี้บ่รู้ว่าเฮ็ดกระทงหลายอันเกินไปบ่ เดี๋ยวจะลองตักเบิ่งก่อนค่ะ ได้ทั้งเบิดห้ากระทงค่ะ เนื้อเน้นๆ น้ำน้อยเกินไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกแล้วสิเป็นหน้าตาจั่งใดค่ะพี่น้อง หัดเฮ็ดค่ะ อันนี้ก็สินึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้ บ้านผู้ใดมีซึ้งก็ใส่ซึ้งเด้อค่ะ พอดีอยู่นี่ก้นซึ้งห่างก็เลยได้ใส่กะละมังแบบนี้แทนค่ะ แทนกันได้คือกัน ขั้นตอนต่อไปสิเป็นการเฮ็ดน้ำราดหน้ามันเด้อค่ะ จ่งกะทิไว้นิดนึง บ่ได้เทผสมเบิด แป้งข้าวโพดนิดหน่อยค่ะ ใส่นิดหน่อย คนให้เข้ากันก่อนค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็สิเอาตั้งไฟค่ะ ตอนนี้หม้อก็เริ่มเดือดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพัก เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นตากินคือจั่งผู้อื่นเฮ็ดบ่ <laughs> อื้อหือ ห่อหมกปลาช่อน มันคือบ่คือของเพิ่นเฮ็ดในคลิปล่ะหือ โอ้ย อันนี้กะแข็งเกินไป โอ้ย น่าจะแป้งหลายเกินไปค่ะ
No.
เอ้า บ่เป็นหยัง ใส่ได้คือเก่านั่นล่ะ แน่ เฮาเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเอง กินได้คือเก่าล่ะ
Okay.
มันก็สิคงสิได้ความมันๆ เก่าล่ะเดี๋ยวเฮาเอาหน้าตาเนาะเฮาเอารสชาติเดี๋ยวนี้รสชาติน่าได้รู้เลยว่าสิเป็นจั่งใด แล้วก็ใส่ใบบักกูดซอย แล้วก็ แต่งหน้าด้วยพริกแดง เป็นแต่ไปแข่งเชฟกระทะเหล็กนำเพิ่นได้บ่นี่สิโดนคัดออกตั้งแต่อาทิตย์แรกแต่บอกพี่น้องนี่ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของ ห่อหมกปลาช่อนค่ะอาจจะบ่สวยงามแต่ว่า ก็กินได้คือเก่าล่ะค่ะ เฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ <laughs> นึ่งสุกแล้วค่ะเบิ่งแน่ ข้าวร้อนๆเลยอันนี้ข้าวหอมมะลิปลูกเองค่ะ เดี๋ยวกินกับห่อหมกปลาช่อนแซ่บๆกับข้าวพร้อมแล้ว มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาเนื้อปลาช่อนก่อนเลย นี่ค่ะ เนื้อปลาช่อนเน้นๆ ชิมราดหน้ามันพร้อม พี่น้อง รสชาติดีอยู่ค่ะ หน้าตาบ่ผ่านแต่ว่ารสชาติใช้ได้อยู่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็น นักชิมกิตติมศักดิ์เด้อค่ะ
Okay.
เอาเดี๋ยวให้ชิมห่อหมก
อร่อยอยู่แต่ว่า มันใส่ปลาหลายโพด
ดี
ต้องใส่ปลาคันหมกขนาดนี้ใส่ปลา สองชิ้นหรือสามชิ้น แล้วก็ใส่เครื่องมันประมาณส่ำนี้ล่ะ มันจั่งคุ้มค่ากัน
จ้ะแต่ว่ารสชาติ
รสชาติอร่อย
โอ้
Okay.
เป็นปลาทูเลยเอาแต่เนี่ยล่ะฟักคือลาบ
จ้า
อืม
จั่งซั้นก็สิแซ่บเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาไว้งวดหน้าเอาไว้งวดหน้า
เอองวดหน้าจั่งเฮ็ด
โอ้ขอบคุณค่ะเชฟกระทะเหล็กมาเอง
ห่อหมกปลาช่อนครับมื้อนี้ ฝีมือ มัจฉาพาเพลินครับมื้อนี้ แซ่บบ่แซ่บ ลองเบิ่งลองเบิ่ง คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ
เอาชิมเบิ่งก็ดูเป็นจั่งใด
สัตว์ใส่ได้อยู่ครับ แต่ว่าก้างหลาย
<laughs> เอาก็ปลาช่อนเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แม่นบ่โอเค
แต่ว่าปลาหลายโพดก้างหลาย
แหน่เว้าคือยายอีกแล้ว
โอ้ยมันต้องแถวแต่เนี่ยมันนี่แบบนี้
มันงวดรุ่นฝากให้แหน่เด้อซั้น <laughs> ฝากให้เด้อสิเฮ็ดแก้มือแต่ว่ารสชาติโอเคอยู่เนาะ
โอเคครับรสชาติใส่ได้ใส่ได้เยี่ยมครับเยี่ยมนี่
เป็นไงครับ
ครับ
Okay.
แซ่บบ่ตัง แซ่บ แซ่บยืนบ่ลูก เป็นไง แซ่บบ่ อร่อยยืนบ่เออล่ะข้าวเจ้าแม่หุงไว้แล้ว โอเค ขอบคุณครับ ก้นซึ่งจำเป็นกะ เกือบไปแล้วค่ะมื้อนี้เกือบปรุงบ่ทัน อือหือ โอ้ย ไหม้หม้ออยู่มันเบิดกะละมังใบนี้ไปอีกใบหนึ่งค่ะพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับช่องมัจฉาพาเพลินค่ะ บ๊ายบาย